พี่น้องละปองปายพ่อน้องหลีดยังบ่ทันมาบ่นี่
มาแล้วจ้า
ฮะ
มาแล้วสบายดีเนาะ
อืม เดี๋ยวจะไปอัปเดตพ่อน้องหลีด น่าสงสารพ่อน้องหลีดน่ะ
อืมเธอกับขยันอยู่นะ
เอาไว้กินกับแจ่วแหน่แจ่วพริกดิบมีบ่นี่
ยังไม่ได้ตำเลย
อืมอย่าป่นเบิดนะ จี่โลด จี่พริกดิบนะ
อืม เป็นเงินให้หน้าบนเราเขียนโม่เลยเนาะ
สิป่นเขียด ร้านนี้ก็สิเป็นผัก กับน้ำพริกปลาทู พ่อน้องหลีดมาแล้วพี่น้องเอ๋ยกำลังยู้อยู่ สงสารพ่อน้องหลีด
สงสารนะควรทำยังไงป้าลุง
เฮาน่ะสงสารอยู่แต่ว่าเราช่วยหยังบ่ได้ มีแต่ช่วยแบบว่า ใช้งานเธอหั้นแหละ
คืนเธอกับเพิ่นกับเบิกไปสองร้อยแล้ว
อืม
พอจะซื้อขนมให้ร้านอ่ายังมีเวลาลงเตานะ
ลงอยู่
สิเผาถ่านแน่
แล้วจั่งบอกว่าผู้ใหญ่ใจดี อ่า บ่อยากซัปพอร์ตแหน่เบาะ
สี่สามห้าบาทเนาะ
ซื้อถ่าน ซื้อถ่านหั้นนะ อยากซื้อถ่านมาให้เราก็ได้เด้อ
แม่น
เราก็ยินดี อยากซื้อไปให้ผู้ใดก็ได้ <coughs> เราก็สิว่าตีหน้าเศร้าเล่า เล่าให้คนสงสารสิว่า
ขอบคุณค่ะ
คนที่เพิ่นสิให้น่ะมัน
คนบริวารยังเขาเลย
อิหยังน่ะ อิหยังบักพริกบ่ บัก เอ้า พริกเบิดติ
พริกกินเบิร์ดค่ะข้าวคั่วพริกแห้งเบิร์ดอลาดสร้างมาเห็ดเพื่อนนะก้อยเกลืออยู่คู่มือ
มึงขั่วมึงตำไว้เด้ออีเอื้อยเด้อ เป็นแม่ศรีเรือนสิฮอดบุญบ้านเราแล้วนะ
โอ้ยตายเบิดเลย
บัดสิบุญก็ตำอีกรอบหนึ่งมันก็สิหอม
เอาไปตั้งกินแล้ว
อืมแล้วก็ตำไปกินก่อน
ซื้อมากิน
เออ เว้าเรื่อง อั่น เอฟ ซี หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินให้นะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็อยากให้ไลฟ์สดช่วยสาวเอื้อย ก็แม่นละสาวเอื้อยก็เนาะ โตหลักนาง นางเป็นโตหลักของบ้าน
อะไรค่ะ
นางก็ขี้คร้านอันดับหนึ่งคือกัน
นางไม่เคยทำอะไรค่ะ
<coughs> การที่ไลฟ์สดก็คือเรา อย่างที่เราเว้าหั้นแหละ บางคนก็ ก็ต่อสิให้กรอกหูมันเท่าใดมันก็บ่เข้าใจดอก
แต่คนหายเขาบ่รู้
ถึงแม้น
เขาบ่ไหม
ถ้าเขาบ่อยากให้ ถ้าคนที่เขาบ่อยากให้น่ะนะ
พูดให้ตายเขาก็ไม่ให้
มึงจะนั่งไลฟ์สดต่อให้มึงตายต่อหน้ากล้องเขาก็ไม่ให้มึงหรอก เออ มึงจะชักดิ้นชักงอชักตายอยู่หน้ากล้องนะเขาก็ไม่ให้
ซอยขอแน่ซอยขอแน่
เออ ช่วยข้อยแหน่ ช่วยข้อยแหน่ โอนเงินมาช่วยข้อยแหน่ เขาก็บ่ให้ฮีแม่มึงดอก หนูหนู มึงเข้ามานี่ มาจี่บักพริกตำนี่เร็วเร็ว
อันนี้คือเนี่ยใส่บักแปะมันบ่ได้โทษปนนะเพราะว่าต้มบ่ได้ใส่ปลาแดก
เอาอันนั้นเด้ซั้นน่ะ
สิใส่บักแปะ
อันนี้เด้ซะ
ต้มจำแจ้วค่ะว่ะ
เออ ก็จ้ำแจ่วนี่มาจี่บักพริกเร็วเร็ว
เขาบ่ได้เขาบ่ได้ต้มน้ำปลาแดก
อืม
มือใหม่ยังกินปน
<coughs> แม่น้องเทนก็ยังไปนอนอั่นอยู่นำน้องเหนือคือเก่าพี่น้อง
ไปนอนนั่นแหละเขาบอกคล้องยังเมื่อคืนนะ
มามามานอนทางเตียง
อืมคล้องจะบ่ได้ยังบ่ทันได้ปิดประตูนะลอยละสาวเคยไปนอนน้ำคู่มือเลยเป็นอย่างนั้นแหละ
หั้นแหละ นั่นน่ะตอก
โอ้ว่าอย่าเทนสิบ่มาเด้มื้อนี้
มาคือเก้าค่ะ
เจ้า
มันบ่จักแนวเอาเดะเนาะ
แง่แง่แต่ตีหามาสั่งในเทปเลยกูบ่ยังพันอยู่
มันใหญ่ส่ำบักเติ้นซะก็ไค แม่น้องเทนพูดกับลูกคนอื่นน่ะให้เพราะด้วย
โอ้ย
อะไรนะ
ค่ะ
บักเทนอีน้ำ
อืม
บักเติ้นอีมิน ไม่เคย
เอ๊ะสิให้เว้านั่นแหละเนาะเทพ
น้องเติ้ลน้องเติ้ล
โอ๊ย อย่าไปสนใจกับพวกมันนะ พวกโรคจิตนะ
น้องน้ำน้องเทน
พี่เทนน้องน้ำ
สิเว้าให้ฟังเด้อพี่น้องเอ้ยคนลาวน่ะเขาบ่ได้ว่าสบายดีหรอกเด้อบ่ได้มาหนบมาไหว้เด้ออืมเรียกว่าไปแบบมีแต่มีแต่จับมือกันซื่อๆสุคนลาวสุมาน่ะสบายดีแล้วก็จับมือกันแบบว่ามารยาททางเฮานี่นะ
อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้ง
อืมสบายดีสบายดีคือว่าจับมือกัน
จับมือกัน
ยากเด้อว่าเขาสิมา อั่น ยกมือสบายดี
อืม
มีแต่
อือ
มีแต่จับมือกันแล้วก็สบายดีแบบนี้นะ
แล้วก็คนลาวน่ะใช้คำว่าขอบใจ
ขอบใจขอบใจเด้อป้าลุง
พอพอพอ ส่ำนั้นแหละ พอ หมากพริกนะ มันแล้วก็เหลือ
มาพริกอีหยังวะ
จิเล่าให้ฟังพี่น้องว่า ลูกผู้ชายน่ะอีแม่ให้กับบักหนาโลด
บักหน้ากี้
อืมแล้วให้ลาบักหนามาสิไงมามาสิคำคูณ บ่ละบักหำบักหำอีนางบ่บักหำแต่อีนางตอนน้อยๆแล้วบัดใหญ่มาเด้ โอ้ว่าบ่ได้ฟัง
อืม
ของเพลงมันแห้งเด้ บักหำอีนางนะ ในห้องบักหนาโลด
หั้นแหล้ว ก็มัวแต่อวยลูกอวยหลานตัวเองหั้นแหละ
อืม
บ่บอกบ่สอน บอกว่าเด็กก็คือเด็ก กูเกลียดมากเลยไอ้คำว่าเด็กก็คือเด็กนี่ มึงสิไปบอกไปสอนมันตอนใด
ใช่
คือว่าแหล้วเนาะ ฮอดสิบห้าสิบหกแล้วก็จั่งมาบอกมาสอนมัน ฮ้วย มันสิฆ่าคอติบาดนี้
อืม
ก็นั่งไห้ญ้อยญ้อย สมน้ำหน้ามึงแหน่
ไปโรงเรียนก็บ่ไป
อืม
มันดื้อเลยเด้ เจ้าสิมาสอนมันหยังมันอายุสิบห้าสิบหกแหละ
ไม่ใช่แล้ว
ก็สอนตอนน้อยๆนี่แต่ว่าลูกเต้าลูกหลาน
กินเยอะ
อืม
เด็กก็คือเด็ก อย่าไปอะไรมากมาย โอ๊ย กูขี้เดียดพวกตอแหล
บ่มีคำว่าเด็กค่ะ
<chuckles> กูขี้เดียดพวกตอแหล ทำท่าแบบ อ่า เป็นนางเอกมาคอมเมนต์น่ะเดะ
ให้หมู่เห็น
เออ
ว่าเจ้าของน่ะดี
มึงก็ มึงก็สร้างภาพหั้นแหละ
อย่าพูดให้ตัวเองดูดี
อั่นความจริงนะ กูบอกว่ากู มึงด่าลูกด่าหลานมึงน่ะ กูย้านพร้าแตกพร้าลั่นพู้น
มีแต่ตัวนั้นน่ะได้ บ้านเฮาผัด
อีเหี้ย
อันอี อืม
ควาย โลดแหล้วเจ้าเอ๋ย
ซ่าน
สอนลูกหลานเจ้าของบ่ได้ก็เลยอยากสอนลูกหลานคนอื่น
อืม อีเหี้ยอีควาย อีสัตว์
มีเบิดแหละ
บ่ได้หยัง สวนสัตว์เลยแหละ กูบอกว่าในหูลูกมึงหั้นน่ะ
อืม ทางเฮาผัดมีแต่
ทำเป็นแบบว่า คือว่าแหละคนเราเนาะ มันสิแบบว่า ตอแหลสร้างภาพให้ตัวเองดูดี
อืมแมลงวันแม่น้องเทนนะ รู้นะ ว่า ไอ้หมายหมายความว่าหวังผลประโยชน์กับร้านหั่นเด้ไปนอนกับร้านนะความหมายนะเฮาฮู้อยู่
อืม
ภาษาไทยนะเฮาฮู้อยู่เฮาเข้าใจอยู่พี่น้อง
อืม
เออเห็นว่าเฮาเป็นลาวก็ได้ เฮาฮู้อยู่ความหมายนะรู้นะ
ประมาณว่า หวังผลประโยชน์
หวังผลประโยชน์แบบถ่ายคลิปเอายอดจังซี่นะเฮาฮู้เว้าใส่เฮานะ เออ
ก็ใช่นะ
ก็ใช่อยู่
ก็งานหลักของพวกกูก็คือถ่ายคลิปไง
อืมถ่ายคลิปไง
เออ
กินออกกินเลย
ก็มีมึงนะเข้ามาปั่นยอดวิวให้น่ะ ก็ขอบคุณ
ไปเนาะอยากกิน
ถ้าบ่แม่นลูกแม่นหลานนะบ่ไปอดหลับอดนอนนำดอกเด้อวิวก็วิวเถอะผู้อดหลับอดนอนน่ะ เออ
ตายแล้ว
สิตายย้อนวิวบ่
คือมื้อวานนี้เดะ อั่น ถาม อั่น พ่อแม่น้องมอส ถามพ่อแม่น้องมอสเรื่อง อั่น เก็บเงินฮอดหลายปานใดแล้วสิไปแต่งลูกไผ่ มันก็มาคอมเมนต์ว่า แผนล้ำลึกมาก รู้นะว่าคิดอะไรอยู่ ประมาณว่าอยากให้ผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาช่วย
เออ อันนั้นแหละความหมายนะรู้นะว่าคิดอะไรอยู่แม่น้องเทนน่ะ
มึง เออ มึงรู้ก็ดีแล้ว
เพิ่นฮู้เบิดเพิ่นน่ะ
มึงรู้มึงก็พิมพ์ออกมาโลด มึงบ่ต้องแบบว่า ทำเป็น อั่น ขายสื่อ มึงพิมพ์ออกมาให้ชาวโลกรู้เลยว่า เออ
เออคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นเหรอ
ปากมนุษย์มันก็แค่นั้นล่ะ <coughs> เหี้ยนั่นใส่หมากพริกมึงน่ะ
แต่เพิ่นก็มีอัน เอฟ ซี อยู่ทางซินิแลนด์ว่าอย่าไปสนใจเลยคอมเมนต์แค่นิดเดียวไอ้ที่ว่าแม่น้องเทนไม่ดีอ่ะแต่คอมเมนต์ที่แม่น้องเทนดีอ่ะมีเยอะกว่าขอบคุณอะไรเด้อพี่เด้อเพิ่นก็ให้กำลังใจ
ไม่ได้ใส่ใจหรอก แต่ว่าอยากตอบกลับมัน เออ
ที่ว่า
ถ้ากูล้วงมือเข้าไปได้นะ กูล้วงเข้าไปจับผมหน้าผากมันลากออกมาตบแล้ว จริง
ผมชอบคำนี้มากเลยค่ะ
เออ <laughs> ถ้าหน้าจอนี่นะ มันสามารถล้วงเข้าไปได้นะ กูจะล้วงเข้าไปแล้วจับผมหน้าผากมันออกมาตบ
ตบตบตบ
ทำกับข้าวที่แบบ วันนี้แบบ เอ่อ รสชาติดีมาก แซ่บ ส้มบักแปบต้มเขียด จ้ำแจ่ว <coughs> มันสิธรรมดาบ่ คนเบิ่งก็ดาย มันต้องเจอกู <coughs> อีพวกว่าบ่มักบ่ชอบนี่คือกัน ที่จริงขาดกูบ่ได้ แซ่บ เนาะ เออ เหลือแต่ก้างมันบ่นี่ นี่หัวปลาทูนี่เอาไว้ให้หมาน้อยกินเด้อนี่
ติดพร้อมจ้า
จักหน่อยไก่เข้ามาเด้อนี่ เดี๋ยวไก่เข้ามา มากินข้าว อ่า แซ่บแซ่บนำกันพี่น้องมา ใส่ละตาอ้อยนะ
อืม
กินข้าวเด้อตาอ้อย กินข้าว กินข้าว
อืมแซ่บไปรีบบอกแซ่บให้นะอืม
ขอบคุณอีเมซอนนะมาหา
ตำแจ่ว ตำแจ่วอยู่เอ้ย หยุด มึงหยุดจากตรงนั้นก่อน ตำแจ่วนี่ มีมักนาวบ่
ง่ายบ่ลูก
แก้วเก้านะตกแต่
เฮ้ยตั้งแต่
หยุดเฮ้ย มึงหยุด ว่าละแจ่วเก่า เป็นอาทิตย์แล้ว
สี่มื้อ
โฮ้ย มึงนี่ สิมาประหยัดหยังตอนนี้